ไหนกูขอดูหน้าเลยประพิษว่า อันนั้นแอนเปิดออกมาแล้ว นี่ไง อ่ะ โอ้คนเราเลยนะ กูก็ไม่ได้รวยนะ แต่ญาติกูเป็นถึงนักร้องนะแต่ก่อน กูก็ไม่รู้หน่อยอ่ะกูไม่รู้นะพิษอย่ามั่วมึงนี่ได้หน่อย เออ มึงนี่เลยมาหากูเลย มึงคานมาดีๆกูตบปากเลยเฮ็ดมันเครื่องหน่อย เนี่ยมันเครื่องคานมาหาเรา คานดีๆเอาคุยเอ้ย คานไปดีๆคานไปหาประเภทดีๆเออ แล้วอย่างดาลิงชมปลาหลายจะบรรลุก็รูปแล้วปากกาจะบรรลุปากกาหน่อยเองบอกภาษาภาษาก็หน่อยภาษาเขมร <laughs> เออ บัดนี้ป้าพิษผันมีพี่น้องเนาะ เอออันนี้ภาษาอีสาน ป้าพิษผันมีพี่น้อง เออ มันมีใครนะแอบชอบบักสักกี่คนป้าพิษเดี๋ยวไล่ดูก่อนเอาวันที่ไปแล้วข้าวต้มเลย โอ้ยอย่าเพิ่งตอบแล้วหลาย สองคน สองคนบักสักจำได้เลยป้าพิษมาอยู่ใหม่ๆเนาะ ยิง ยิงดอกแจ๊บยิงปืนดอกแจ๊บเนาะเออ เออไม่ได้บอกบักสักเนี่ยอาจารย์มอทอ อ่าเราจะส่งเข้ามอทอแล้วเลย เอ๊ะป้าพิษก็เป็นคนไม่หล่อไม่สวยนะ เอ๊ะทำยังไงถึงจะหล่อจะสวยได้ <laughs> เออ ไม่ยังหรอครับ ไหว ระดับบลูเบอร์รี่อยู่เนาะพี่น้องเราเออ เอ๊ะ ญาติกูก็รวยอยู่นะทำไมกูต้องมาอยู่ตรงนี้วะ เอ๊ะ สงสัยใครจะไปคุยอะไรให้ฟังละมั้งโอ้ไอ้นั้นไอ้ศักดิ์มันอยากได้เมีย <laughs> เออ สองคนครับบลูเบอร์รี่ครับเออ ญาติเมียหน่อยตีหน่อย ทีนี้กูอยากจะถามว่า จริงเท็จเท็จจริง ดูดีนะป้าเพชรนะ นั่นมึงไม่นอกใจแล้วเหรอ ว่าคุยแอ้ซ้ำนี่หนึ่งมาสั่น <laughs>